สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณเบื้องต้น จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เครื่องคิดเลขคืออะไร ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องคิดเลขกันก่อนครับ เครื่องคิดเลขคือเครื่องมือกลหรืออิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้มนุษย์คำนวณและแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ให้ได้คำตอบอย่างรวดเร็ว แล้วเครื่องคิดเลขมีหน้าตาเป็นอย่างไร ปัจจุบันเครื่องคิดเลขมีหลายแบบหลายประเภทนะครับ แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งาน แต่ที่คุ้นเคย หรือพบทั่วไปจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน หนึ่ง เครื่องคิดเลขแบบทั่วไป สอง เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ นักเรียนก็จะเห็นว่าเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์จะมีปุ่มต่างๆมากกว่าเครื่องคิดเลขทั่วไป เหตุผลก็เพราะว่าเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นั้นจะใช้ในการคำนวณตัวเลขที่มีความซับซ้อนมากกว่าเครื่องคิดเลขทั่วไปนั่นเอง แล้วการใช้เครื่องคิดเลขใช้อย่างไร ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำความรู้จักกับการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง การบวก สอง การลบ สาม การคูณ สี่ การหาร และมีการดำเนินการอีกอื่นๆอีก แต่จะอยู่ในชั้นมัธยมศึกษานะครับ ดังนั้นเราจะใช้แค่สี่ตัวนี้ก่อน ข้อตกลง หนึ่ง ถ้ามีวงเล็บ นักเรียนจะต้องทำในวงเล็บก่อนครับ สอง ถ้าไม่มีวงเล็บเลย ให้นักเรียนทำคูณหรือหารก่อน และจะต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับ สาม เมื่อทำคูณกับหารเสร็จแล้วนะครับ ค่อยมาทำบวกกับลบที่หลังนะครับ และจะต้องทำจากซ้ายไปขวาเช่นกัน การใช้เครื่องคิดเลข เรายังจะต้องรู้จักกับปุ่มต่างๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ ซึ่งมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย จอสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับ จะเป็นจอแสดงผล ปุ่มจดจำการคำนวณครับ ได้แก่ เอ็ม ซี เอ็ม อาร์ เอ็ม ลบ เอ็ม บวก จี ที ต่อไปเป็นกลุ่ม ต่อไปเป็นปุ่มการดำเนินการ บวก ลบ คูณ หาร ปุ่มผลลัพธ์ครับ เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ปุ่มกดตัวเลขแสดงจำนวนก็จะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ บางยี่ห้อก็จะมี ศูนย์ สอง ตัวด้วย ปุ่มยกเลิก ซี อี หรือเราอาจจะใช้ปุ่ม C ก็ได้ ปุ่มลบความจำทั้งหมดก็คือ เอ ซี ข้อควรระวังนะครับ เครื่องคิดเลขทั่วไปจะคำนวณตามลำดับการกด ถ้าหากเรากดเครื่องหมายใดก่อน เครื่องคิดเลขก็จะทำการคำนวณตัวนั้นก่อน ดังนั้นเพื่อที่จะให้คำตอบของเราได้ถูกต้อง เราจะต้องกดตามข้อตกลงในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ครับ ส่วนเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นั้นนักเรียนไม่ต้องกังวล เพราะจะคำนวณตามการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ไม่ว่านักเรียนจะกดแบบไหนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องครับ ตัวอย่างการใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณ ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบแปดล้าน ห้าแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบด้วย ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า ในการกดเครื่องคิดเลข นักเรียนไม่จำเป็นต้องกดลูกน้ำนะครับ เพราะไม่มีสัญลักษณ์นี้ นักเรียนกดตัวเลขเรียงได้เลย เริ่มกดจากตัวเลขทางซ้ายครับ แล้วก็ไล่ไปทางขวา มาดูตัวตั้งครับ เราก็เริ่มกดจาก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก เจ็ด เก้า แปด กดเครื่องหมายลบครับ ตามด้วยตัวลบ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง เก้า และอย่าลืมกดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อหาผลลัพธ์นะครับ ตัวอย่างต่อไป เราก็กดจากตัวตั้งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า กดเครื่องหมายบวกครับ จากนั้น บวก หนึ่ง ห้า แปด หก สี่ สาม และอย่าลืมกดเครื่องหมายเท่ากับเพื่อหาผลลัพธ์นะครับ ตัวอย่างต่อไป หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า หารด้วย สามสิบห้า กดตัวตั้งก่อนครับ หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า กดเครื่องหมายหารครับ ต่อด้วยตัวหารคือ สาม ห้า และกดเครื่องหมายเท่ากับครับ เราก็จะได้ผลหารออกมานะครับ ต่อไป ห้าหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กดตัวตั้งก่อนครับ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า กดเครื่องหมายคูณครับ ตามด้วย หนึ่ง ห้า แปด และกดเครื่องหมายเท่ากับครับ ก็จะได้ผลคูณออกมาครับ จากสี่ตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามีการดำเนินการเพียงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอื่นๆอีกนะครับ ตัวอย่างต่อมาก็คือเราจะเห็นว่ามันมีวงเล็บเพิ่มเข้ามา และมีการดำเนินการสองอย่างด้วยกันนะครับ ถ้ามีวงเล็บเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน ดังนั้นเรากดในวงเล็บก่อนครับ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด กดเครื่องหมายหารครับ ตามด้วย สอง สาม แต่อย่าเพิ่งกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เราสามารถกดบวกต่อได้เลย บวก แปด เจ็ด สี่ และกดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาครับ ตัวอย่างต่อไป สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก บวกในวงเล็บ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คูณ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็กดในวงเล็บก่อนครับ หนึ่งหกแปด คูณ เจ็ดห้า จากนั้นไปบวกกับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็กดเครื่องหมายบวก สองสี่เก้าหก แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาครับ ตัวอย่างต่อไป เจอวงเล็บอีกแล้ว เราก็เริ่มทำในวงเล็บก่อนครับ แต่อย่าลืมต้องสังเกตด้วยนะครับว่าในวงเล็บจะต้องไม่เป็นตัวลบนะครับ เราก็กดในวงเล็บครับทีนี้ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เก้า กดเครื่องหมายคูณ ต่อด้วย หนึ่ง ห้า แปด จากนั้นกดเครื่องหมายลบ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ตัวอย่างต่อไปครับ กรณีที่ในวงเล็บนะครับ เป็นตัวลบนะครับ เราจะกดเหมือนเมื่อกี้เรียงตัวไม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีวิธีการกดดังต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวตั้ง ตัวไหนเป็นตัวลบ เราก็จะเห็นว่าในวงเล็บเป็นตัวลบนะครับ ดังนั้นการกดจะแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ ให้เรากดตัวตั้งก่อนครับ สาม สี่ เจ็ด แปด หก จากนั้นกดฟังก์ชันปุ่ม M บวก M บวก จะจดจำตัวตั้งหรือตัวบวกให้เรานะครับ ถ้าตัวไหนเป็นตัวตั้งนักเรียนจะต้องกด M บวกไว้นะครับ จากนั้นกดในวงเล็บครับ หนึ่ง สอง ห้า คูณ แปด ศูนย์ เมื่อเราคูณเสร็จนะครับ มันจะกลายเป็นตัวลบ ถ้าเป็นตัวลบให้นักเรียนกดปุ่มฟังก์ชัน M ลบครับ M ลบจะจดจำผลคูณตัวนี้ว่าเป็นตัวลบนะครับ จากนั้นเราจะมาหาผลลัพธ์นะครับ โดยจากข้อที่ผ่านมาเราจะกดเครื่องหมายเท่ากับ เพื่อหาผลลัพธ์ แต่เมื่อเรากดฟังก์ชัน m บวกและ m ลบ เราจะกดเครื่องหมายเท่ากับไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะกดปุ่ม เอ็ม ซี หรือ เอ็ม อาร์ แทนนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ถ้ามีสองวงเล็บแบบนี้ นักเรียนก็ดูว่าตัวไหนเป็นตัวตั้ง ตัวไหนเป็นตัวลบหรือตัวบวกนะครับ เราก็จะเห็นว่าสองวงเล็บนี้ดำเนินการด้วยการบวกกันอยู่นะครับ เห็นบวกอยู่ตรงกลางไหมครับ อ่า ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สี่สิบห้าคูณเจ็ดร้อยยี่สิบหก เป็นตัวตั้งนะครับ ส่วน เก้าพันสี่ร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ก็จะเป็นตัวบวกนะครับ ดังนั้นเราก็กดตัวตั้งก่อนครับ ก็คือวงเล็บแรกกด สี่ ห้า คูณ เจ็ด สอง หก จากนั้นกด M บวกนะครับ เพื่อเป็นตัวตั้ง เมื่อกด M บวกเสร็จปุ๊บ เราก็กดวงเล็บที่สองได้เลยครับ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ หาร สอง ห้า จากนั้นผลหารตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบวกใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวบวกให้นักเรียนกด M บวกครับ ถ้าเป็นตัวลบให้กดกด M ลบนะครับ ในข้อนี้เป็นตัวบวกเราก็กด M บวก จากนั้นเราจะหาผลลัพธ์ให้กด เอ็ม ซี หรือ เอ็ม อาร์ ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ หลังจากที่นักเรียนกดปุ่มฟังก์ชัน M บวก M ลบ เอ็ม ซี เอ็ม อาร์ อย่าลืมทุกครั้งนะครับ จะต้องกด เอ็ม ซี เพื่อยกเลิกการใช้งาน ไม่งั้นเครื่องคิดเลขจะจดจำจำนวนที่นักเรียนกด M บวก M ลบไว้นะครับ ทำให้เราอาจจะกดเครื่องคิดเลขคำนวณผิดพลาดได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรต่อไปไว้ติดตามกันครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ